สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาสำรวจราคางัวควายครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬกับพ่อแหล่ครับมื้อนี้ในห้อยสนามรอกบหมูในสนาม <laughs> มื้อนี้ตลาดนี้ก็เปิดทุกวันเสาร์นะพ่อแหล่เนาะ
วันเสาร์
ตอนเช้าพี่น้องครับเส้นทางระหว่างอำเภอโซ่พิสัยไปปากคาด อยู่คุ้มดวนแดง ประมาณกิโลเมตรหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องอยู่สายมือเด้อพี่น้องเอ้ยตัวแรกแข้งมันครับมื้อนี้ ครับในห้อย หยังก่อนล่ะลืมซื้อแล้ว
ใช่
ในห้อยสุก มื้อนี้เอ้ยไม่มีจักตัวก็เผือกบ่
เผือกค่ะเผือกคู่นี่
เผือกตัวผู้หรือตัวแม่เอ้ย
ตัวผู้ค่ะตัวผู้เขาเปิดที่ดี
เผือกตัวผู้2 ปีได้อยู่เด้เนาะเอ้ยเนาะนี่เนาะได้บ่ฮึ
บัวกล้วยปี
ปีครึ่ง
ครึ่ง
เพราะว่าปีครึ่งหา2 ปีนี่แหล้วเนาะครับเนาะ บักเถิกพี่น้องเอ้ยสูงประมาณเมตร 10นี่แหละเนาะเอ้ยได้อยู่เด้อเอ้ยว่าบ่
แมนเม็ดทิพย์นี่ล่ะ
เมตร 10นี่พี่น้องเมตรไปหาเมตร 10นี่แหละครับนี่บักเถิกเด้อครับเด้อ
ทั้งสองตัวค่ะ
ผู้ใด เสือทั้งสองตัวผู้ใดอยากอนุรักษ์กับมา
ห้อง25ห้อง25
เศร้าหาพี่น้องครับนี่ แต่ละตัวบ่หรือสองตัว
สองตัวเลยค่ะ
สองตัวเศร้าหาพี่น้องอันเบอร์โทรศัพท์เอื้อยเมื่อเราเป็นบ่นี่หรือมีอีกอยู่
เมื่อละค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เอื้อยเอาศูนย์
080
ครับ
174
ครับ
5489
เอามันมาเรื่อยเด้อ
ห้อยวิรัตค่ะ
ในหอยวิรัตพี่น้องครับกับสุกเด้อนะเจ้าเนาะ
ค่ะ
กับเอื้อยสุกเราพี่น้องครับ นี่ไอ้พูด น้องเจ้ามีจักตัว
บ่งามครับหัวหน้า
บ่งามเลยบ่ทาย ทายพี่น้องคุณเบิ่งเนี้ยอนุรักษ์กล้วยไทยเนาะ นี่แม่นบ่ว่าตัวนี้น้อยนี่กล้วยเจ้า
ส่งไฟส่งครับนี่
กล้วยขี้ไล่เจ้าบ่
บ่งาม
ผมเป็นคนของผู้ใดของอาจารย์สมบูรณ์บ่
มันบ่มีของมัน
ของผู้ใดสั่งงานนี่ของพระเยซู
มีสอครับ
โอ้กล้วยพระเยซู
มีสอที่งามอยู่
กล้วยขี้ไล่เพิ่นบ่ลงพี่น้องเอ้ยนี่ บ่มีควายงามเพิ่นว่า
มีสอ
มีแต่ขี้ไล่ๆเลยบ่อยากลง เบิ่งเอาเนาะถ้าพี่น้องอยากได้ก็ค่อยอันนี้มาเอานี่เบิ่งเอา ลูกหละ เอิ้นพระเยซูมาเข้ากล้องได้เร็ว หลายมือแล้วนะ หนาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังฟิงไฟกันอยู่
มีหัวหน้าคมสัก
ของพ่อทรงเราพี่น้อง27ครับนี่โค้มสามลูกตัวผู้หรือตัวเมียบุนี่
ไอ้ตัวผู้
ไอ้ตัวผู้
น้องตัวแม่
น้องตัวเมียนี่กับเมียเพิ่นก็อยู่ประมาณสี่ลูกห้าลูก27พี่น้องเอ้ยนี่สามโค้มสาม ครับผู้ใดอยากได้น้ำพอทรงเราเนาะ มีอีกบ่อยู่ของพ่อทรง
นี่นะผมหนึ่งอ่ะ
นะตัวใดตัวใดกับตัวใด
เนี่ยตัวลูกแม่เนี่ย
หนึ่งโอ้ตัวนี้ลูกเพิ่น
ครับ
ตัวนี้แม่เพิ่นสูงประมาณ135 130เนาะ
ครับ
ได้จักลูกแล้วบุนี่คือ
ประมาณ3ลูกนี่เหรอวะ
สามลูกนี่แหละเนาะครับเนาะ แล้วคล้องไว้เท่าไหร่บุนี่เศร้าเท่าไหร่บุนี่
CS
441เนาะคล้องไว้41เนาะโคมนี่เนาะ
ครับ ครับ
ลูกตัวเมียเนาะนี่เนาะบ่แม่นเพิ่นขึ้นแล้วบ่หรือบ่ทันทับไปแนวใดเนี่ยเบิ่งคือก้นเพิ่นคือสีมีเมีย
จักผมก็บ่รู้คือกันครับว่ายกฟุ้งเข้ามาเลย
บ่แน่ใจคือกันเนาะ ยกมาเลยเอาตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวไหนครับ
นี่โคมนี่
แม่ลูกครับ
ตัวนี้ห้องไว้เศร้าเกียรติคือกัน
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้เมียเพิ่นกะบ่ฮู้ว่าทับบ่ทับก็บ่ฮู้คือกัน
ครับ
ห้องไว้เศร้าเกียรติพี่น้องนี่ หมดแล้วบ่วันนี้
หมดแล้วครับ
เบอร์โทรศัพท์พอส่งเอา0ครับ
0857493091 ครับ
ครับมันๆนะครับเด้อ
ครับ
ทีวีไหมครับ
นี่ได้เอาไปหุ่นนะไปอุดรนะข้ามตัวนี้
มาของพศพี่น้องเอ้ยมีแต่ควายงามๆของเรา
ผู้สามสี่ผม
ถือว่าเริ่มต้นไหมสักราชไหม
แล้วตลาดไม่เริ่มต้นไม่ราคาไม่
ครับ เอา ราคาไหม
ราคาหลุดกว่าเก่าเด้
ตัวนี้135บวกได้บ่นี่
ได้อยู่ครับได้อยู่
เนาะงามเด้นี่เนาะ
ครับในลูกมันครับ
ลูก ประมาณ3เนาะลูกตัวผู้มันบ่พศ
ลูกปูครับ
ตัวนี้พี่น้องนี่เห็นตะก้นนี่แหละครับนี่ โคมนี่ห้องไว้เท่าไหร่บุนี่
ก้อนห้อง60บัดนี้ห้อง55
ห้อง55พี่น้องมเมียเพิ่นมีท้องมีหยังบ่คือ
มันทับแล้วครับทับอยู่นะผมเนี่ย2 เดือนแล้ว
อ๋อบ้านๆ
ครับ
ถ้ามา2 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้งามเอาพัฒนาต่อได้เนาะหนาพร้อมในพศนี่เนาะ
แมนกล้วยหนาอยู่แต่มันขาดการบำรุงขาดน้ำเลี้ยง
55นี่เนาะ น้ำเลี้ยงหน่อยนึง เขาเลี้ยงแบบบ้านๆเนาะเขาบ่ได้เลี้ยงไปประกวดเนาะ
ครับ
ตัวนี้งามนี่พี่น้องโคมนี่มาโคมต่อมาบัดนี้
มาคมต่อมาบัดนี้
โคมต่อมาพี่น้องเอ๋ยเตะลูกมันตัวใดสั่น
นั่นตัวนี้ลูกมัน
โอ้งามได้ลูกมันนี่เนาะทรงดีนะลูกตัวเมียบ่ฮือ
ตัวแม่ครับตัวแม่
ลูกตัวเมียนี่ตัวนี้พี่น้องประมาณปีนึง
ครับในท้องมีอีก
โอ้เนี่ย นี่ตัวนี้สูงประมาณ130
ครับ130
หนาไงเนาะ
หนาอยู่
ซื้อ2ใน3เนาะ
ครับ
ตัวนี้สูงมา130พี่น้อง130บวกอยู่หรอกผมว่า ยาวพร้อมนี่พอสอนเนาะ ลูกประมาณลูก3
ลูกสองครับ
ลูก2ลูก3ในท้องหรือลูก2ในท้องนี่แหล้วเนาะ
สามในห้อง
3ในท้องพี่น้องเลยนี่ห้องไว้เท่าไหร่บุนี่
60ครับ
ห้องไว้60พี่น้องโคมนี่
มาต่อรองกันได้
ครับซื้อ2ใน3นี่ครับนี่
มามูล่ามัน
60ใส่อีกวันนี้
มีลูกมัน มูล่าครับมูล่า
ตัวนี้มูล่าสูง135บวก
แมน
135บวกมูล่าจากมูล่า 80% พุ่นแหล้วเนาะนี่เนาะ
แมนแมน
ครับส่วนลูกเพิ่นโต
แต่ว่ามันลูกมันออกมันบ้านแล้ว
ลูกนี่ตัวเมียตัวนี้
ครับตัวแม่
โอ้ลูกตัวเมียนี่
ออกมันบ้านแล้วหรืออยากได้เป็นแม่ก็ได้
ลูกกับปีหนึ่งปีกว่า
ครับ
ครับมูล่าควบนี่ห้องไว้เท่าใดพศนี่
ผมมีห้องไว้40ครับ
ห้องไว้40เพิ่นทับไปฮึแม่เพิ่นนี่
โอ้ยังบ่รู้เลยครับ
บ่ฮู้กัน
ครับ
โอ้บ่เนี่ยเด้นี่ บ่เนี่ยพี่น้องนี่อาจจะเป็นสัตว์อยู่พอดี เมื่อเราบ่สามคมเท่านี้บ่หรือมีอีกอยู่
ครับเท่านี้แหละครับ
เบอร์โทรศัพท์พศเอา0
โอ้ยังโอ้บักดอนค่อยงาม
เสียงยังอีกบ่ อ๋อ โอ้ยังอีกตัวหนึง นี่โคมหนึง
แม่ลูกดีๆแม่ลูกหนึ่งโอ้ลืมหักเพื่อเจ้าของ
แม่ลู กตัวเถิก
ได้ดีกี่แล้วว่ามื้อนี้
หมอ <laughs> ลูกตัวเถิก
ลูกตัวผู้ครับตัวผู้
เพิ่นซื้อไว้
ครับนี่สูงลูกแรกเลย
ลูกแรกเพิ่นมีเพิ่นเป็นอันนี้ว่านี่เพิ่นมีท้องบ่นี่
ครับ ทับมาแล้วครับเพราะว่า
ผ่านรอบไปครับนี่
ทับบ้านๆครับ
โอ้บ้านๆเนาะสูง 130ได้เด้นี่เนาะ
เพราะว่าทับมาแล้ว
โอ้ย
2 เดือน
อีหลามันสิส่วนไปนี่ ห้องไว้เท่าไหร่คมนี่
ห้องไว้45ครับ
45เนาะ
ครับ
ได้บักอีกบักดอนมานี่ต่อ
เดิน
มา
สวยงาม
ดอนค่อยงามมานี่
เขาว่าลูกบอกแก้วฟ้าคนนี้
โอ้เขาว่าลูกแก้วฟ้าได้
ใบรอดเขาว่า
เขาว่าได้ปีเครื่องหรือ2 ปี2 ปี
ปีกว่าครับ
ปีกว่าบ่นี่
ครับ
สูง110
เหมาะสำหรับที่ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์
110 ครับนี่
ปีนาทับได้นี่
ครับ ครับห้องไว้
ห้องไว้25ครับ
25เมื่อแล้วเนาะเขามาสอนเนาะ
ครับเบอร์แล้วครับ
เบอร์โทรศัพท์
0930498408 ครับ
ครับเอามันมาเด้อพศเด้อครับครับ
ครับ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 ผม
มาต่อในห้อยอ่ำพี่น้องในห้อยอ่ำบ้านเราอยู่เซกา ตัวนี้ลูกไอ้เบิ้มจูเนียร์ เบิ้มจูเนียร์เนาะ
ปีก็2 เดือนครับ
ปี2 เดือนเนาะครับนี่เนาะ37บาทเท่าใดก่อน
ครับผมเปิดไว้37ครับ
ครับ37พี่น้องงามงามครับนี่ลูกเบิ้มจูเนียร์นี่ สีเขาเอิ้นสีดอกเหล้าบ่เอิ้นเนาะ37พี่น้องนี่พ่อไปเลี้ยงอยู่เอาก้มนี่ย่าอะไรเลยมานี่
ผมนี่แม่ลูก
แม่ลูก
สาวลูกแรกครับ
ลูกแรกบ่เพิ่นทับไปล่ะหรือยังบ่
ยังครับยัง
ลูกกับลูกสาวบัดนี้ ผู้มันที่เป็นสัตว์เนี่ยล่ะบ่จิ้มเพิ่นมีน้ำเมือกออกแล้วนี่สูง130พี่น้องตัวนี้โค้มนี่ปล่อยเท่าไหร่ครับนี่
ผมนี่เอิ้นไว้45ครับ
45เนาะนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ในห้อยอำ
0613573750
เอามันมานะครับเด้อ
ครับผม
มาต่ออาจารย์หมีพี่น้องมานี่เอาโค้มในก่อนอาจารย์เอาโค้มนี่ไปมอมูนี่ โค้มนี่ลูกตัวแม่พี่น้อง น่าจะลูกซี่ลูกหาได้อยู่นั่นเนี่ยอาจารย์เนาะ130บวก135ได้ป่ะครับนี่
ค่ะ35บวก
เนาะ
จ้า
ตัวนี้ก็ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องของเรางามที่พี่น้องเอ้ยนี่ ห้องไว้เท่าไรอาจารย์นี่
52ค่ะ
52พี่น้องนี่
จ้า
ลูกตัวแม่ต่างหากครับนี่แม่เพิ่นขึ้นจักเทียไปบัวอาจารย์นี่ ยั่งหนึ่งเนาะ
ยังอยู่ค่ะยัง
ลูกเพิ่นประมาณ3 เดือนเมื่อนี้คือกันเฮาบ่ฮู้
จ้าประมาณ จ้า
ครับเอาคุณแบกผ่านไป
นี่ตัวหนึ่งค่ะ
ฮะหมายถึงยังไงนี่
ตัวนี้ไอ แยกออกมาจากเอ้ยนั่นแยกออกมาจากแม่จ้า
โง่ปล่อยไปแล้วตั้งหากอันนี้ไซส์ได้เสร็จอาจารย์คือหนาใหญ่งามแต่นี่ บ้านๆบ่หรือพ่อใด
อันนั้น ซื้อมันนั่งเขาเจ้าไหมแต่ว่าหนามันเป็นคล้ายๆหนาบักนั่นบักเบิ่มบัก
โอ้ เออครับผมก็บางอย่างคือกันแต่ว่าหนาเลยตัวผู้หรือตัวเมียอาจารย์นี่
จ้า ตัวแม่จ้ะ
โอ้เพื่อตัวเมียนะห้องไว้เท่าใดอาจารย์
ห้องไป20ค่ะ
เศร้าหนึ่งเนาะนี่เนาะสูงประมาณเมตรหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้า ค่ะ
อายุนี่น่าจะอยู่ประมาณ8 เดือนไปหาปีหนึ่งไปหา10 เดือนนี่แหละเนาะ
จ้า
ก็จะพ้นพอปีดอกโอเค
แต่ว่าหนาแล้วสวย
งามอยู่ตัวนี้เนาะอ่างใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ตัวต่อมา ตัวนี้ลูกคนตัวใดท่านอาจารย์
ลูกเป็นตัวเทิร์กค่ะตัวนั้น
ตัวใดโอ้นี่ติดกันนี่บ่ครับนี่
จ้า จ้า
ลูกคนตัวนี้พี่น้องเราในท้องคนนี้บ่
มีค่ะได้6 เดือน
ไป6 เดือนบ้านๆบ่
จ้า
โอ้
ทับไอ้นั่นพวกนี่ล่ะ
โอ้ครับหนาเลยเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
สูง130บวก
บ่ได้วัด
ผมเนี่ยเบิ่งประมาณ130บวกพี่น้องเอ้ย อันประมาณ3ลูก สามลูกเนาะอาจารย์เนาะสามลูกสี่ลูกเนี่ยเนาะขั้นที่ได้เนาะ
จ้าประมาณนี้แหละค่ะ ค่ะ
แต่งามไม่ได้พี่น้องเลยอันโคมนี่ห้องไว้
ห้องไป49ค่ะ
49อ๋อโอเคครับตัวมาอีกตัวใดอีกบัดนี่
จ้า ตัวเมื่อไร
มูร่า มูร่านี่ก็อยู่ว่างแฮปีนี่
พ่อเบิ่มจ้ะ
โอ
พ่อ้เบิ่ม
พ่อเพิ่นเป็นเบิ่มแต่ว่าเมียเพิ่นเป็นมูร่า
จ้า จ้า
ออกมากเลย ไปทั้งเมียหลายกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
ตัวผู้หรือตัวเมียอาจารย์
ตัวแม่ค่ะ
โอ้ตัวเมียบ่ เมียเช้าพี่น้องเมียเช้า ปีหนึ่ง ห้องไว้เท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้ห้องไป37ค่ะ
37เนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
โอ้เมื่อเราบอกของอาจารย์มานี่
เบอร์ละค่ะ
เบอร์โทรศัพท์อาจารย์ ครับ
0932915086ค่ะ
ครับมันมาเด้อครับอาจารย์เด้อครับครับ
จ้า
เบิ้งของอาจารย์ท็อปพี่น้องมียักตัวอาจารย์ท็อป
สองตัวครับ
และตัวใดครับตัวใด ตัวนี้
แดง
อ๋อ นี่ตัวนี้ก็น่าจะเป็น เพื่อนไทยกลางบ่เพื่ออาจารย์นี่
ครับ
ไทยกลางเนาะ มีทองมีหยังบ่ครับอาจารย์
บ่ครับตีเป็นเนื้อเลยครับ
เป็นเนื้อเลย
ครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ห้องไว้23ครับ
23
ต่อรองได้ครับ
มีทองวะตีหรือบ่มีก็
บ่ครับ
บ่มีทองเนาะ23 พี่น้องนี่
บ่รับประกันเลยครับ
ครับบ่ประกันอีกต่างหากเนาะ หนาเลยนี่เนาะ
ค่าเนี่ย
ครับ ผู้ใดอยากเอาไปใช้เสาลงหลุมเนาะบ้านเฮาเนาะ เอาไปเลี้ยงกันได้เนาะอาจารย์เนาะเอาอีกตัวนึง ตัวนี้จังไหนอาจารย์นี่
งัวสาวครับตัวนี้
ลูกกระทบบ่นี่
บ่ครับบามันครับ
บามันมันหัวสาวพี่น้องเอ้ยนี่เอาตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่อาจารย์นี่
ตัวนี้ห้องไว้27ครับ
27ครับผู้ใดได้กับบักพอได้กับไปใส่เอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ใส่ผมผสมให้ก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ข้ออาจารย์มันออกแล้วก็มีได้เนาะ
ครับ
ออกเป็น KF68 เนาะออก
เทียบ68ครับปีศาจแดงครับ
68เนาะ ก็ปีศาจแดงเนาะที่ออกไปแล้วที่ไปทับไปเพิ่นอ้าวเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ทับครับ0
093
ครับ
451
ครับ
2440
มันนะครับอาจารย์เด้อ
ครับขอบคุณครับ
พ่อฮัดพี่น้อง ไอ้สุดท้ายแล้วท้ายคลิปแล้วพี่น้องเราว่าเราได้ง่วงง่ามมาเรามา3ตัวนี้ห้องไว้45มีตัวใดเนี่ยพ่อฮัดนี่เอาตัวนี้น้อยพ่อใดสายทั้งใดเด้อตัวน้อยสายทั้งใดเด้อคืองามแต่เด้อ ฮู้ว่าพ่อใดลูกตัวนั้น
ลูกบักอิหยังก็บัก
พริกแดง
เล็ดบ่แม่นบักเล็ดอิหยังก็
เลือด โอ้เป็นว่าง่ายว่าเป็นงัวพันธุ์เขาลูกงัวพันธุ์เขา
ครับครับครับแม่นแม่นแม่นลูกสอด
อันนี้เดี๋ยวอันนี้แม่เพิ่นบ่
เมียเพิ่นล่ะครับนี่
อันนี้ก็ไทยบ้านเฮาเนาะไทยกลางผสมกับเลเอ้ยกับผสมกับบามันไปแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่น ครับผม
ส่วนนี้ลูกเพิ่นก็ตัวเมียอีก
แม่น
อันตัวเมียว่านั่น
ตัวผู้ตัวผู้น้อย
โอ้ว่าง่ายๆว่า โคมสามนี่ ลูกน้อยตัวผู้
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
แม่นเลย
ในท้องมันมีบ่วะนี่
บ่มีครับท้องว่างท้องว่าง
ยังเนาะ ห้องไว้45เนาะ
ครับผม
อ้าวบ่เบอ
สามตัว
ร์พ่อฮัด0
092
ครับ
538
ครับ
9679
ครับเอา
บ้านโน่นครับกุดบง
ครับ ครับคลิปนี้ผมกับพ่อฮัดกับลูกชายเล่ากับอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อัสวัสดีครับ
คร บ สวัสดีครับ